สิบไฮไลท์สุดปังบนเรือเจ้าพระยาบุฟเฟ่สุดอลัง VivaAlangkaCruise เรือลำใหญ่สามชั้นดาดฟ้าเปิดโล่ง ถ่ายรูปสวยสับได้แบบไม่มีอะไรมากั้น บุฟเฟ่ซีฟู้ดกุ้งแม่น้ำเติมไม่อั้น แซลมอนซาซิมิจัดเต็ม เมนูเด็ดกุ้งดองสุดแซ่บ แถมช่วงนี้มาสี่ท่านฟรีเบียร์หนึ่งเหยือก และไฮไลท์อีกเพียบ มีอะไรบ้างมาดู หนึ่ง. เรือลำใหญ่สามชั้นสุดกว้างขวาง นั่งได้ทั้งห้องแอร์และ open air สอง. ดาดฟ้าเปิดโล่ง ถ่ายรูปวิวแลนด์มาร์คสวยๆ ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาได้แบบเต็มๆตา สาม. บุฟเฟ่ซีฟู้ดกุ้งแม่น้ำอร่อยๆ หอยนิวซีแลนด์ แซลมอน ซาซิมิ ปูอัด ซูชิ เติมไม่อั้น สี่ เมนูเด็ดกุ้งดองสุดแซ่บมีที่นี่นะคะ ต้องมาโดน และไก่อบสมุนไพรสุดอร่อย ห้า. บุฟเฟ่นานาชาติหลากหลายสุดๆ อาทิ ต้มยำกุ้ง ซุปไข่ข้น สปาเกตตี้ผัดพริกแห้ง กะหล่ำปีผัดน้ำปลา ปลาทอดราดพริกสามรส มักกะโรนีอบชีส ปอเปี๊ยะทอด แฮม ไส้กรอก โบโลน่าไก่ สลัดแฮมไก่ ยำเห็ดทะเลรวม ส้มตำไทยใส่กุ้ง น้ำพริกลงเรือ ผักสด ข้าวผัดผัก ข้าวสวย มัสมั่นไก่ เต้าหู้ทรงเครื่องไก่ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ ไก่ผัดขิงอ่อน ผัดไทยกุ้งสด ขนมหวานพานาคอตต้า ครีมบรูเล่ เค้ก และผลไม้ หก. ชมโชว์การแสดงสุดอลังบนเรือ เจ็ด. นั่งฟังดนตรีสดๆ เพราะๆ พร้อมชมวิวสวยๆ แปด. โปรมาสี่ฟรีเบียร์หนึ่งเหยือก เก้า. ขึ้นเอเชียทีคที่จอดรถเยอะมาก แล้วแถมไม่ต้องวนขึ้นตึกด้วยนะคะ สิบ. เดินเล่นถ่ายรูปงานดิสนีย์ หนึ่งร้อย Village ก่อนไปลงเรือได้แบบชิลๆ แต่งานนี้มีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะคะ และนอกจากนี้อาจจะมีอีเวนต์อื่นๆ คุ้มขนาดนี้ต้องลองมาสักครั้งนะ อยากไปล่องเรือเจ้าพระยาบุฟเฟ่แบบนี้ ติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รักยิ้มทราเวล ดอท คอม หรือ ไลน์ แอด รักยิ้มทัวร์